สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGO Trainer นะฮะก็วันนี้จะมาคุยถึงGO Battle League นะฮะในซีซั่นที่ 8 นะฮะ ก็เริ่มไปแล้วนะฮะเริ่มไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับก็ วันนี้ผมก็ถึง rank 10 แล้วนะเร็วมากเลยนะครับ ซีซั่นนี้มาค่อนข้างเร็วนะเร็วมากๆนะฮะทุกคนสามารถเข้าไปเล่นได้นะครับผมอยากให้ไปเล่นนะครับเพราะว่ารอบนี้คุณสามารถขึ้น rank ได้ง่ายแล้วขึ้น rank ที่ 5 ได้โปเกมอนตัวใหม่ด้วยนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะมี แนะนำทีมแล้วกันที่ผมไปใช้นะฮะเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะฮะเดี๋ยวมีคลิปใหม่มาจะได้ เผื่อคนจะเอาไปลอกใช้ นะฮะ ก็มาคุยกันเรื่อง GO Battle League Season 8 ก่อนนะครับก็ ถ้าใครจบซีซั่น7นะครับถ้าใครจบ ซีซั่น7ก็น่าจะได้รับของรางวัลไปแล้วตั้งแต่เมื่อวานนะฮะถ้าเข้าไปใน GO Battle League นะครับ แล้วก็ถ้าใครเล่นถึง rank 19นะครับก็จะได้Elite Fast TM นะครับเป็นการ์ดเอาไว้เปลี่ยนท่านะครับซึ่งท่าในตำนานเนี่ย บางทีมันเปลี่ยนไม่ได้ต้องใช้การ์ดแบบนี้นะครับใครถึง rank 19ก็ได้ไปแล้วนะครับ อ่ะเลื่อนหน่อยปื๊ดนะครับ ทีนี้มาดูในวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 เนี่ยนะครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่าตัว GO Battle League เนี่ยครับณตอนนี้นะครับจริงๆมันเป็นมานานแล้วล่ะก็คือบางคนชอบมาถามผมว่าเอ้ย พี่Ultra League ไปไหน Master League ไปไหนนะครับคือมันจะจัด rank นะครับหรือว่าลีกเนี่ยนะครับ ออกเป็นช่วงๆนะฮะช่วง 15 วันแรกนะครับจะเป็น Great League ครับผม Great League ก็จะใช้โปเกมอน CP ไม่เกิน 1,500 นะครับเอาลงไปสู้กันซึ่งเดี๋ยวผมมีจัดตัวให้นะครับ3ชุด4ชุดแล้วกันนะครับเผื่อเอาไปลอกเล่นกันนะฮะ แล้วก็มี Ultra League นะครับวันที่15จนถึงวันที่29นะครับ15นี่หมายถึงตี 3ตี 4นะUltra League นะครับก็จะเป็นการใช้โปเกมอนนะครับ CP ไม่เกิน 2,500 และสามารถใช้ โปเกมอนในตำนานได้ Great League ใช้โปเกมอนในตำนานได้อยู่แล้วนะฮะซึ่งมีไม่กี่ตัว นะฮะที่มันมี CP น้อยๆนะครับ Ultra League เนี่ยเยอะเลยนะฮะโปเกมอนในตำนานใน Ultra League นะครับ แล้วก็จะมี Premier นะครับ Premier Cup นะฮะ Premier Cup จะพิเศษหน่อยนึงก็คือจะใช้โปเกมอน CP ไม่เกิน 2,500 นะครับและห้ามใช้โปเกมอนในตำนานแล้วก็มายานะครับก็ เขาจะมีทั้งสองแบบให้นะครับ เพราะว่า บางคนเนี่ยนะฮะไม่มีโปเกมอนในตำนานก็ลงไปสู้ก็เสียเปรียบ ก็เลยมีลีกพรีเมียร์ให้สำหรับโปเกมอนธรรมดานะฮะแต่ว่าโอ้โหเข้าไปในนี้ เสือสิงห์กระทิงแรดเพียบนะครับ แล้วก็นะครับ มีอะไรอ่ะ วันที่29ถึงวันที่13กันยาเอ้ยไม่ใช่กันยานี่กรกฎาโอ้โหนี่ทำผิดปะเนี่ยกรกฎาคมโอ้ผมทำเป็นกันยาหมดเลยนะฮะขอโทษทีโทษทีนะครับโทษทีนะฮะผิดผิดผิด นะฮะกรกฎานะครับกรกฎาผมทำผิดนะใส่ตัวย่อผิดนะครับ กรกฎาคมนะครับต้องเป็นคอควายสินะจุดยังลืมเลยนะครับก็จะเป็น Master League ครับผม ในส่วนของ Master League เนี่ยนะครับ จะ ใช้โปเกมอนCP ไม่จำกัดนะฮะไม่จำกัด แต่ห้ามใช้ ใช่ไม่จำกัดใช่ไม่จำกัดเลยนะฮะจะอัพมาเท่าไหร่ก็เต็มที่เลยครับ เท่าไหร่ก็ได้นะฮะใครชอบ สายแรงก็ต้อง เนี่ยฮะ Master League นะฮะแล้วมันจะมี Element Club ด้วยนะฮะ Element Club จะเป็น น่าจะเป็น CP ไม่เกิน 1,500 มั้งฮะ แล้วก็จะห้ามใช้นู่นใช้เนี่ยเดี๋ยวผมมาพูดกันอีกทีนะสำหรับ Element Club นะครับ แล้วก็ในช่วงนี้จะได้ Stardust คูณ2ด้วยนะStardust คูณ2นะครับ แล้ว Master League Classic ก็จะมีในช่วงนี้ด้วยนะฮะก็คือ Master League ปกติเนี่ยนะครับ Master League ปกตินะฮะ จะ อะไรอ่ะใช้โปเกมอนตัวไหนก็ได้ใช่ไหม Classic จะ ใช้โปเกมอนที่ อัพไม่เกินเลเวล40นะครับหรือว่า ไม่ได้ใช้ตัว XL Candy ในการอัพนั่นเองนะครับผมก็จะมีให้เลือกตามนี้นะครับMaster League ก็คืออัพสุดนะครับ Master League Classic ก็คือเลเวล40นะครับ แล้วก็จะมี Element Club เดี๋ยว Element Club เดี๋ยวใกล้ถึงผมจะมาพูดอีกทีหนึ่ง นะฮะเสร็จแล้วก็เดือนกรกฎาคมนะฮะวันที่13ถึงวันที่27นะครับ จะเป็น Great League อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ Great League Remix กลับมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ผมมีตัวไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะเอาตัวเก่ามาลงเป็นคลิปให้ดูนะฮะที่ลงรีมิกไปนะฮะแล้วก็มี Ultra League ครับ27กรกฎาคมจนถึง10 สิงหาครับ ก็จะเป็น Ultra League แล้วก็มี Ultra League Remix ด้วยนะUltra League Remix เป็นไงนี่คือไอ้รีมิกเนี่ยมันจะตัดตัวที่คนใช้เยอะๆออกนะครับตัดตัวที่คนใช้เยอะๆออกนะฮะเพื่อให้คนอื่นที่ไม่มีตัวเนี่ยมีโอกาสได้ลงเล่นได้ด้วยนะครับ แล้วก็ Master League ครับ Master League วันที่ 10 สิงหาจนถึง 24 สิงหาครับ ก็จะมีเหมือนกันเลยนะฮะ มี Master League มี Master League Classic แล้วก็มี Premier Cup ด้วยนะMaster League Classic ก็คือห้ามใช้เกิน 40 ใช่ไหมครับ Premier Cup ก็คือห้ามใช้โปเกมอน ที่เป็นโปเกมอนในตำนานนะครับ แล้วหลังจากนั้นวันที่ 24 จนถึง 31 สิงหานะครับ จะ ทุกลีกมารวมกันเลยนะครับก็คือมี Great League Ultra League แล้วก็ Master League มารวมกันนะฮะ หลายคนที่งงว่าเอ้ยตอนแรกมันมี 3 อันมันหายไปไหน มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็วนไป ทุกรอบนะฮะทุกซีซั่น นะครับ ให้เข้าใจตามนี้ พอมันหมด31 สิงหาปุ๊บ เดี๋ยวเขาจะเริ่มซีซั่นใหม่ก็จะมาเป็น Great League อีกนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ในแล้วก็จะมีพิเศษนะครับ พิเศษก็คือGO Battle Night Return นะฮะก็คือ GO Battle Night เนี่ยนะครับ จะเริ่มแข่งกันตอนกลางคืนนะฮะตั้งแต่6โมงจะถึงเที่ยงคืนนะครับ โดยรอบนี้จะแบ่งเป็น3วันนะ6โมงถึงเที่ยงคืนเลยนะฮะ คือในการลงแข่ง Battle Night เนี่ยนะครับ จะแข่งกันได้100ครั้งเลยนะ คือในปกตินึกออกไหมครับว่าเวลาเราลงแข่งเนี่ย ทุกวันเนี่ยนะฮะเราจะแข่งได้5ชุด ใช่เราจะแข่งได้5ชุดชุดละ5ครั้ง นะครับ ทีนี้มันจะได้20ชุดเลยครับโอ้โหนะฮะแล้วก็ได้รับ Stardust 3เท่านะโอ้ยังไงผมก็ลงแหละฮะ Stardust 3เท่านี้เยอะมากเลยนะฮะ แล้วก็โบนัส Stardust ในช่วง Go Battle Night จะไม่รวมกับโบนัส คูณ2นะคูณ2คูณ2ไม่รวมนะฮะก็คือไม่ต้องและอีกอย่างไม่ต้องไปเปิด Star อะไรนะ Star Piece อะไรเนี้ยเราผมเคยเปิดแล้วมันไม่คุ้ม คือ Star Piece มันอยู่ได้ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมแล้วไอ้ แข่งกันทีเนี่ยโอ้โหกว่าจะจบรอบ5คือถ้าแข่ง5รอบ นะฮะใน1ครั้ง1ชุดเนี่ย5รอบเนี่ยใช้เวลาประมาณ20นาทีครับ นะฮะมันไม่คุ้มไม่คุ้ม นะฮะโดยGO Battle Night เนี่ยจะมีวันที่3นะ มีวันที่3มีวันที่11แล้วก็26สิงหานะฮะก็คือ3มิถุนายนนะฮะ11กรกฎาคมนะฮะหรือ26สิงหานะครับผมประมาณนั้น นะฮะ ไอ้ Go Battle Night เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาเตือนแล้วกันนะครับว่าวันนี้มีวันนี้ไม่มีอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้คือรอบการแข่งขันนะใครอยากได้ info ชุดนี้ไปตามในเว็บนะ เว็บ search Go Pokemon Trainer นะครับ Pokemon Trainer นะครับ .in.th นะครับ ก็ไปดูจากตรงนี้ได้เดี๋ยวผมแก้ไอ้กยนี่ใหม่นะฮะ ทีนี้มาดูของรางวัลกันบ้างครับ ของรางวัลใน GO Battle League Season 8 นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ คือตอนนี้นะครับ ใครขึ้นไป rank 5นะครับ ซึ่งบอกได้เลยครับ ไม่ยาก วันเดียวคุณขึ้น rank 5ได้เลยนะฮะ ก็จะได้ชุด ปิกาจูไลเบอร์นะฮะ เป็นชุดมวยปล้ำฮะ ถ้าใครยังไม่มีนะ แล้วก็จะได้เสื้อผ้าที่ได้รับแรงบันดาลใจจากโคลีน่านะครับ ก็ถ้าใครถึง rank 8นะครับ จะได้ถุงมือนะฮะ <laughs> แล้วก็รองเท้านะฮะ แล้วก็ Expert จะได้อะไรอ่ะ ได้ชุดนะฮะ แล้วก็ Legend จะได้ท่า pose นะครับผม นะฮะ คือของผมก็อยู่แถวเอทแหละครับ <laughs> มันยาก <laughs> นะฮะ แล้วก็จบซีซั่นก็จะได้ชาร์จ TM นะครับ ชาร์จ TM นะฮะ ก็น่าจะอยู่ใน rank 19 เหมือนเดิมมั้งผมไม่แน่ใจก็ลองเล่นดูนะฮะ ทีนี้โปเกมอนที่เราจะได้เจอ นี่นะครับ rank ที่ 1 ได้เจอมาแชมป์เลยครับ คุณจบ rank 1คุณได้มาแชมป์แน่นอนนะครับ ได้จับตัวเดียวเลยมาแชมป์นะครับ แล้วก็ rank 1ขึ้นไปนะฮะ จนถึง rank 4นะครับ จะได้มาโชกนะฮะอาริดอสเซเบอร์ไอแล้วก็สโนเวอร์ แล้วก็อาจจะมีตัวอื่นๆนะครับ ของผมไปได้ตัวอะไรวะ จำไม่ได้อะตอนผมเล่นได้สโนเวอร์มั้งครับ นะครับ แล้วพอถึง rank 5ครับ ซึ่งตอน rank 5เนี่ย <laughs> มันไม่ได้จับตัวครับ ก็อาจจะผมไปได้จับไอตัวไอเมียนฟูเนี่ยนะครับ เนี่ยเป็นโปเกมอนตัวใหม่นะครับ จะได้เฉพาะ rank 5เท่านั้น rank 5ขึ้นไปนะ คือพอ rank 5ขึ้นไปจะ rank 5มันจะได้ Stardust หรืออะไรนี่แหละ แล้ว rank 6เนี่ยนะครับ ถ้าชนะ 3 ครั้งนะครับ ก็จะได้เมียนฟูครับ โปเกมอนตัวใหม่นะฮะ แล้ว rank 10ขึ้นไปครับ rank 10ขึ้นไปก็จะได้เพิ่มนะฮะ คือนอกจากไอ้โปเกมอนอย่างมาโชกแอริดอทอะไรพวกนั้นนะฮะ ก็จะเพิ่มนะฮะท็อกซิโคลกนะฮะ แล้วไอ้อะไรอ่ะฟิลัสตัวผู้นะครับ แล้วก็สตันฟิตครับผม แล้วก็เมียนฟูก็อาจจะได้เจออยู่นะครับ rank 15นะครับ rank 15ขึ้นไปนะฮะ ก็จะเพิ่มสกากี้สกาโมลี่แล้วก็ลัฟเฟตมานะครับ ก็จะสุ่มกันนะเนาะ ส่วน rank 20นะครับ rank 20นะฮะ ก็จะมีโอกาสได้จับโปเกมอนในตำนานที่อยู่เป็นบอสอยู่ในช่วงเวลานั้นนะครับ อย่างช่วงเวลานี้มีเลจิใช่ไหมก็อาจจะได้จับเลจินะครับนะฮะ แล้วก็ rank อะไรอ่ะจะได้จับจีเบิลนะครับ แล้ว rank Expert จะได้จับไดโน่นะครับ แล้วก็ rank Legend นะฮะจะได้จับพิกาจูไลเบอร์ผมไม่ถึงละ ผมได้แค่ rank 8นะครับ <laughs> คือพอชนะชนะมันร่วงชนะชนะมันร่วง <laughs> ไม่รู้เป็นอะไรครับผม <laughs> นะฮะก็เอางี้นะครับผมอยากให้ทุกคนถึงแรง5เชื่อได้เลยนะครับแข่งก็ไปนะฮะ 2-3 วันเนี่ยคุณถึงแรง10ชัวร์ครับ บอกได้เลยนะฮะมันง่ายมากผมอยากให้ทุกคนกลับมาเล่นนะ มันง่ายจริงๆนะฮะแล้วก็ศึกษาวิธีการโอ้โหมันไม่ยากหรอกฝึกปรือ ผมเชื่อว่าทุกคนในเพจของผมในช่องของผมเนี่ย ทำได้ครับ ใครไม่ถึงแรง10ในซีซั่นนี้นะ ก็ไม่มีอะไร <laughs> คือตอนแรกจะบอกให้อมขี้หมามาพ่นใส่หน้าผมก็กลัวเหม็นครับ <laughs> นะครับโอเคเอางี้ว่าเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันเดี๋ยวผมจะลงคลิปจัดตัวนะแล้วก็เอาไปลอกเลียนแบบได้ศึกษากันค่อยๆเป็นค่อยๆไปตอนมันมาครั้งแรกผมก็โอ้โหแพ้ตลอดนะไม่ใช่ชนะแต่ว่า พอเราลงบ่อยๆเราจะจำได้ครับว่าตัวไหนแพ้ทางตัวไหนเนี่ยเราเปลี่ยนตัวยังไงอะไรเงี้ยนะฮะฝึกปรือครับ แพ้นะครับ ไม่เป็นไรครับ แต่ไม่สู้เนี่ยนะครับ มันแพ้ตลอดครับ นะฮะ คือลงเล่นเนี่ยโอกาสชนะมีไม่ลงเล่นเลยโอกาสชนะไม่มีครับ เอางี้ดีกว่านะครับอยากชนะต้องลงเล่นครับนะฮะอยากชนะต้องลงนะฮะ PVP นะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงการจัดตัวในแรงแรกของผมนะฮะให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดูนะฮะแล้วก็ใช้ได้ตลอดนะ สำหรับลีกเกตลีกนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปอะไรที่ผิดพลาดก็ติชมกันขึ้นมาได้นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับ